สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆท่าน พบกับรัญญาพายิ้ม ช่วงกระแสบันเทิง อัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบสำหรับคลิปนี้ รัญญาจะพามาพบกับศิลปิน RSF ไรอัลซันฟอร์ม ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ คอนเสิร์ต เวิร์คพอยท์ ออนทัวร์ ชัยโย ม่วนจอยหลอยแรง วันที่ 4 พฤษภาคม 2567 ณ สวนเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 ขึ้นเวทีเวลา 19 นาฬิกา พบกับศิลปินเวิร์คพอยท์ ไรอัลซันฟอร์ม พี่บ่าวสาวนุ้ยมาเลย ความสนุกหลอยมาให้จอยกันถึงบ้าน พบกับศิลปินคู่ซี้ซันฟอร์ม และลูกชายแห่งชาติ ไรอัลไม่หมดหนี้ ในคอนเสิร์ต เวิร์คพอยท์ ออนทัวร์ ชัยโยม่วนจอยหลอยแรง อย่าลืมนะคะ วันเสาร์ที่ 4 พฤษภาคม ที่ประจวบคีรีขันธ์ งานนี้ดูฟรีตลอดงาน และมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลกลับบ้านไปด้วย พ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับที่อยู่ใกล้ อย่าลืมไปส่งกำลังใจให้น้องกันเยอะๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้รับชมคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและกดติดตามนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุข สุขภาพแข็งแรง เดินทางปลอดภัย สวัสดีค่ะ